สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นจากเขมรถ่ายเองนะครับ นี่คลิปล่าสุดของเขมรเลยนะครับ ที่เนิน 350 ปราสาทตาควาย คือข้างบนนั้นคือผ้าสแลนนะครับ เขมรมันเอาขึง ป้องกันลูกหนังสติ๊กของทหารไทยนะครับ ที่ยิงมาใส่พวกมัน และนี่ในมือนะครับ ในมือของทหารเขมรนี่ก็คือลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วนะครับ ไม่ใช่เพลงคาราบาวนะครับ นี่คือลูกแก้วเอาไว้ยิงหนังสติ๊กนะครับ นี่นะครับ มันก็เดินเก็บลูกแก้วนะครับ มันจะไปฟ้องใครไม่รู้นะครับ นี่มันว่าทหารไทยใช้ลูกแก้วยิงพวกมันนะที่เนิน 350 เป็นปราสาทตาควายฝั่งของมันที่มันอยู่นะครับ คือมันอยู่คนละฝั่งกับเรานะ ฝั่งของมันก็คือ มันจะอยู่ฝั่งทางขึ้นภูเขานะครับ ปราสาทตาควาย เราก็อยู่ที่ของเรา ห่างกันก็ไม่เกิน 50 เมตรนะครับ เห็นทหารไทยว่านะ นี่พวกมันก็กำลังพากันเดินเก็บลูกแก้วอยู่นะครับ คือจะไปฟ้องใครก็ไม่รู้นะครับ ว่าเรายิงลูกแก้วใส่พวกมันนะ หาแต่เรื่องฟ้องไปวันๆนะครับ เหม็นนะครับ ขึงสแลนอย่างดีนะครับ นี่ป้องกันลูกแก้ว และเรื่องเปิดด่านล่าสุดนี้ ฝ่ายเรายังไม่ให้เปิดนะครับ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เห็นว่าอะไรนะ มีเงื่อนไข3อย่างนะครับ ผมก็ไปดูคลิปมาแล้วก็ผมไปเจอคลิปหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่าเรื่องเปิดด่านนี่แหละเขมรมันบอกว่าเราเนี่ยไปขอให้ญี่ปุ่นช่วยเปิดด่านไทยเขมร คือมันบอกว่าเราเนี่ยอยากจะเปิดด่านใจจะขาดนะครับ อยากจะส่งสินค้า อยากจะขายของว่างั้นเถอะนะ คือมึงเอาอะไรมาพูดว่าเหม็นนะ พูดเป็นตู่เป็นตานะครับ ว่าไทยไปขอร้องญี่ปุ่น ให้มาช่วยเจรจาจากอย่าเปิดด่านเร็วๆ มึงบ้าไปแล้วไอ้เหม็นนะ มึงเอาอะไรมาพูดนะ ไทยไม่อยากจะเปิดนะครับ คือฝั่งเราไม่มีปัญหานะครับ มีแต่ฝั่งเขมรนั่นแหละนะครับ ที่มีปัญหาจะอดตายกันอยู่แล้ว ยังมาปากดีอีกนะ โอ้ยเหม็น
ចោមរាយនេះគាត់ព្រីបាញ់មកវ៉ាចោមរាយហ្នឹងនេះគាត់ព្រីនេះយកមកដាក់ដាក់មកដាក់ដាក់ដាក់មកនេះដាក់មកនេះដាក់មក
នេះ3 ហើយបាញ់ 2ទាំងព្រឹក3ហង
បី គ្រាប់នេះ មកចោមរាយចេះនេះទេព្រោះចេះហត់ចេះអីព្រោះហ្នឹង។
ឡើងការងារធ្វើទេមកបាញ់គេ។